สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันจันทร์ที่ 30 กันยายน 2567 กันค่ะเรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาเมื่อวานก่อนนะคะโดยที่เมื่อวานนี้ภาคเหนือของเราก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะโดยที่มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดค่ะวัดได้ 56.1 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์ประจำวันนี้กันค่ะ
จากสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางเนี่ยครับปกคลุมประเทศไทยนะครับผมประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียนะครับผมเพราะฉะนั้นทำให้ภาคเหนือของเราวันนี้ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่นะครับผม มีประกาศเตือนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือฉบับที่4นะครับในช่วงวันที่30ถึงวันที่3ตุลาคมนี้นะครับผมจะมีความกดอากาศสูงนะครับหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือนะครับทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ยมีลักษณะอากาศแปรปรวนนะครับโดยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับผมในช่วงเช้านี้ครับจะเห็นว่าบริเวณภาคเหนือของเราเริ่มมีเมฆมากนะครับผมแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางซีกตะวันออกและฝั่งตอนล่างของภาคนะครับ ช่วงเช้าก็จะมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนนะครับบริเวณจังหวัดน่านนะครับจังหวัดตากสุโขทัยแล้วก็อุตรดิตถ์นะครับผมการคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้ครับจะเห็นว่าฝนโดยส่วนใหญ่จะ เน้นทางตอนบนของภาคนะครับผมก็จะอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางพื้นที่นะครับผมในวันพรุ่งนี้ฝนส่วนใหญ่ก็ปกคลุมเกือบทั้งภาคนะครับแล้วก็ตอนกลางกับทางซีกตะวันตกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ครับผม สำหรับการคาดหมายอุณหภูมิในวันนี้ครับ บริเวณภาคเหนือตอนบนช่วงบ่ายวันนี้ครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 24-25 องศาครับสำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ 33-36 องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 25-27 องศาครับ
และตามที่พยากรณ์ได้กล่าวไปค่ะในช่วงวันที่ 30 กันยายนถึง 3 ตุลาคมนี้ค่ะภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพและระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนที่ตกหนักถึงหนักมากเนี่ยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นบริเวณลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะและถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศค่ะสามารถสอบถามพยากรณ์อากาศได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 053-277919 ค่ะหรือสามารถติดตามข่าวสารได้ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือที่ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยค่ะและสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน